บริษัท Triple Two จำกัด ร่วมกับ โรงพยาบาลบำรุงราษฎร์ แบรนด์ซุปไก่สกัด โฟโมสแคลซิเม็กซ์ เครื่องวัดความดันโลหิตอัตโนมัติออมรอน สีนิปปอน อีซูซุ ดีแม็กซ์ Gold Series พี ที ที บี ไฟว์ Plus อีโน น้ำดื่มตราสิงห์ ภูมิใจเสนอ
ตะลุย ตะลุยโรงหมอ
มาแล้วมาแล้วมาแล้วสวัสดีครับท่านผู้ชมครับ
สวัสดีครับท่านผู้ชมครับ
สวัสดีครับ <laughs> วันนี้พบกันเช่นเคยนะครับตะลุยโรงหมอแหมเมื่อกี้กินข้าวซะอิ่มเลยโอ้ย
กิ๊ก
ฮะอะไร
เรื่องใหญ่ซะแล้ว
เรื่องอะไรใหญ่
นี่ มีโรคใหม่เกิดขึ้นแล้วกิ๊ก
โรคอะไร
ถ้ากิ๊กรู้แล้วต้องต้องตกใจเพราะโรคนี้ไม่เคยได้ยินมาก่อนเลย
อืม โรคอะไร
โรคหัวใจโรคไตโรคเบาหวานเนี่ยเราเคยได้ยินมาหมดแล้วใช่ไหม
อืม
โรคใหม่คือโรคกรด ไหลย้อน
ฮะ
เห็นไหม เราบอกกิ๊กแล้วถ้ากิ๊กได้ยินแล้วกิ๊กเราตกใจ
อะไรโรคอะไรกรดไหลย้อน
นี่ไง มารู้จักกันโรคกรดไหลย้อน กันเถอะ
แสดงปิดฝาไม่แน่นถึงก็ช็อกนะกรดเนี่ย
ใช่ไม่ไม่ใช่
ฮะ
ไม่ใช่ฟ้ามันเป็นโรคเลยกรดเนี่ยมันไหลย้อนมันหมายถึงกรดในร่างกายมันไหลย้อนออกมาเนี่ยมันเป็นโรคนะซึ่งเราไม่เคยรู้เลยว่าไอ้นี่เป็นโรคหรือเปล่าแล้วมันเป็นอันตรายด้วย
ไหนไหนขอดูดิขอดูดิ ขอดูดิ
ในเนี่ยบอกไว้เลยเห็นไหมสายตาสั้นมากเลยนะกี้ไปตรวจสายตาเนี่ย
เออเออไม่เคยได้ยินว่ะกรดไหลย้อน
ไปคุยกับคุณหมอเรื่องโรคนี้ดีกว่าเพราะบางทีเราไม่รู้ว่าไอ้เนี่ยโรคกรดไหลย้อนเนี่ยมันเป็นโรคด้วยเหรอถ้าเราได้รู้เรื่องราวเนี่ยนะเราจะได้มาบอกกับคนทางบ้านที่ได้รู้ว่าเฮ้ยโรคนี้มันเป็นโรคด้วยนะ
อืม ฮะ บางที บางทีมันอาจจะเกิดกับเราแล้วแต่เราไม่รู้ว่าเราเป็นก็ได้นะเออไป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 
ใช่ใช่ใช่เลย ไปเลยไป
อืม ไปสิ
กิ๊ก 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 กิ๊กไปไหนนะ กิ๊ก ไปหาหมอดีกว่า
เอาละครับท่านผู้ชม รายการตะลุยโรงหมอวันนี้จะมาคุยกับคุณหมอถึงเรื่องโรคกรดไหลย้อนกันครับ ซึ่งถือเป็นอีกโรคหนึ่งที่มีคนเป็นกันเยอะมาก ส่วนรายละเอียดจะเป็นอย่างไรนั้นต้องไปฟังจากคุณหมอกันละครับ
สวัสดีครับสวัสดีครับสวัสดีครับ
นายแพทย์สุริยะจักรภาค ศัลยแพทย์
แหมเถียงกันมาตลอดทางครับคุณหมอ
เถียงเรื่องอะไรไม่เคยเถียงอะไรเลย
อ่ะ โรคกรดไหลย้อนไง
นี่คุณหมอผมผมว่าเอ๊ะกรดไหลย้อนนี่มันเป็นโรคเลยครับมันคืออะไรมันยังไง
อ่า
จริงๆทุกคนเนี่ยจะมีกรดไหลย้อนนะครับเวลาเวลาหลังทานอาหารเราก็จะมีการเรอเพื่อที่จะ
ทุกคน ครับ
คลายลมซึ่งมันแน่นในท้องกระเพาะเนี่ยนะครับพอมาเปิดมาเนี่ยน้ำย่อยก็จะขึ้นมาได้บ้างนะครับแต่ในคนที่ปิดเป็นโรคกรดไหลย้อนก็คือว่าน้ำย่อยพวกนี้มันขึ้นมา
ครับ
มากแล้วก็ขึ้นมาบ่อยกว่าปกติถ้ามีกรด มันขึ้นมามากๆนานๆแล้วค้างอยู่นานเนี่ยในที่สุดก็จะทำให้เกิดมีแผลมีความเป็นแผลของหลอดอาหารเกิดขึ้นได้
ครับ
สรุปว่าโรคกรดไหลย้อนนั้นก็คือการที่น้ำย่อยจากกระเพาะอาหารซึ่งมีฤทธิ์เป็นกรดเกิดการไหลย้อนขึ้นมามากและบ่อยผิดปกติ หรือไหลย้อนออกมาแล้วค้างอยู่นานจนส่งผลให้หลอดอาหารเกิดการอักเสบเป็นแผลได้นั่นเองครับ
ครับ
จะถึงขั้นเป็นมะเร็งเป็นอะไรอย่างนี้ไหมฮะคุณหมอ
ถ้าเป็นกรดไหลย้อนเป็นเวลานานๆเนี่ยนะครับมันก็จะทำให้ผนังของหลอดอาหารเนี่ยเปลี่ยนแปลงไปนะครับในที่สุดมันก็กลายเป็น
ครับ
เซลล์ซึ่งมันผิดปกติในที่สุดก็กลายเป็นมะเร็งหลอดอาหารได้เหมือนกันนะครับ
ครับ ครับ
แต่ทีนี้อยู่ดีๆแล้วทำไมกรดมันมันถึงแบบมาไหลย้อน
ย้อนมา
ได้
นะครับมีมันมีหลายสาเหตุของการเกิดกรดไหลย้อนนะครับถ้าจะให้ดูง่ายๆเดี๋ยวอธิบายจากรูปดีกว่านะครับนะครับนี่ก็คือรูป
ครับ ครับครับ
กายภาพของเรานะครับจากปากเนี่ยนะครับลงมาอาหารก็จะลงมาในหลอดอาหารนะครับแล้วก็ลงมาในกระเพาะอาหารนะครับ
ครับ ครับกระเพาะอาหาร ครับ
มันเกิดกรดไหลย้อนได้ยังไงก็คือว่านะครับก็ดูง่ายๆคือเวลาเราทานอาหารเนี่ยนะครับอาหารมันไหลลงมานะครับ
ผ่านปั๊บ ปั๊บ
ครับครับครับ
นะครับไหลลงมาผ่านมาหูรูดส่วนล่างเนี่ยนะครับลงมาในกระเพาะอาหารนะครับ
โอ้ โอ้โอ้โอ้ว้าว
ลงมา
นะ
อ๋ออ๋อคุณหมอฮะหลอดอาหารเรานี่มันมันกึบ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 งี้ด้วยฮะ
แต่ถ้า ครับมันจะบีบตัวไล่ลงมาเรื่อยๆนะครับ
อ่า
และอย่าง นี่ก็เกิดกรดไหลย้อนขึ้นมานะครับภาวะที่ผิดปกติก็คือว่าพอเนื่องจากอาจจะเป็นหูรูดซึ่งมันผิดปกติไปนะครับนะครับ
อ่าครับครับ
ในคนธรรมดาเนี่ยมันขึ้นมาได้นะครับหลังอาหารมันเลอขึ้นมาแต่ถ้ามันอาหารเราบีบตัวดีเนี่ยเรากลืนน้ำลายไม่กี่ทีอาหารในที่มัน
ครับ
อื
กรดที่มันขึ้นมาเนี่ยมันก็จะลงไปในกระเพาะ
ม อื
ครับครับ
ครับมันก็ไม่เกิดเป็นเป็นโรคขึ้น
ม
ครับ
นะครับ
ครับ
คุณหมอทีนี้ทีนี้ <laughs> มันจะไหลมีโอกาสไหลไปจนถึง
ครับ
ออกมาเลยไหมฮะคุณหมอฮะ
ออกตรงปากเลยไหม
มีโอกาสครับคือถ้าเผื่อทะย่อนขึ้นมามากๆขึ้นไปถึงหลอดลมได้นะครับทำให้เกิด ไอ้หลอดเสียงอักเสบนะครับกล่องเสียงอักเสบเจ็บคอเรื้อรังนะครับหรืออาจจะ หล่นเข้าไปในหลอดลมทำให้เกิดเป็นหืดหอบ
อืม
หรือแม้แต่ไม่ไม่ถึงต้องขึ้นไปหล่นไปในหลอดลมก็ตามเนี่ยมันก็อาจจะทำให้เกิดอาการหืดหอบได้
คุณหมอคนที่
นะ
<laughs> อยากลดความอ้วนเนี่ยคุณหมอแบบว่าเขา ล้วงคออ้วกออกมาอะไรเงี้ย
ล้วงคอ ครับ
มันจะทำให้
มันก็ทำให้เกิด
หูรูดพวกนี้เสียไหมฮะ
หูรูดคงไม่เสียแต่ว่าอาจจะทำให้มีการอักเสบของหลอดอาหารเรื้อรังได้เพราะว่า
เพราะว่าน้ำกรดมัน
เพราะว่าน้ำ
น้ำกรดมันขึ้น
ออกมาด้วย
อ่า
มานะครับนะครับ
คนที่มีปัจจัยเสี่ยงนะฮะที่จะเกิดโรคนี้ฮะคุณหมอ
เอาละสิครับท่านผู้ชม ปัจจัยเสี่ยงที่จะทำให้เกิดโรคกรดไหลย้อนได้นั้นมีอะไรบ้าง เดี๋ยวกลับมาชมกันช่วงหน้านะครับ สนับสนุนโดยโรงพยาบาลบำรุงราษฎร์อินเตอร์เนชั่นแนลทุกสาขาความเชี่ยวชาญของเราเพื่อดูแลคุณ ดื่มแบรนด์ซุปไก่สกัดผสมตังกุยเป็นประจำ แคลซิเม็กซ์แคลเซียมสูงวิตามินเคสูงเพื่อกระดูกแข็งแรง สนับสนุนโดยเครื่องวัดความดันโลหิตอัตโนมัติออมรอน A Good Sense of Health Isuzu D-Max Gold Series ใหม่สำหรับชีวิตทุกดีไซน์ โชคสถานฟ้ากับสีนิปปอนเพนท์
คนที่มีปัจจัยเสี่ยงนะฮะที่จะเกิดโรคนี้ครับคุณหมอ
ภาวะอ้วนนะครับนะครับ
นี่
อ้วน
นี่
อย่างหน้าท้องหนาเนี่ยมันก็ทำให้เกิดมี
ฮะ
pressure ในกระเพาะ เพิ่มขึ้นได้นะครับก็ทำให้จะดันให้
นี่เลย
ครับ
ขึ้นไปได้
ครับ
รัดเข็มขัดแน่นเกินไป
อ่ะไม่ก็ไม่มีส่วนนะครับมีส่วนการใส่สเตย์รัดหน้าท้องก็นั่นก็เป็นอีกอันหนึ่งนะครับ
มีส่วนนะคุณหมอฮะ อ้าวผู้หญิงเนี่ยผู้หญิงเนี่ย
เหรอฮะ
สเตย์รัดหน้าท้องก็เป็นโอกาสทำให้เกิดมีกรดไหลย้อนได้มาก
เออ
โอ
ขึ้นนะครับ
อ๋อครับครับครับ
้
นะครับการดื่มแอลกอฮอล์นะครับนะฮะ
โอ
เอาแอลกอฮอล์
้
แอลกอฮอล์ทุกอย่างโดยโดยเฉพาะไวน์แดงเนี่ยเขาบอกว่ามัน
ครับคุณหมอ
มีมาก
มีโอกาสทำให้เกิดหูรูดหย่อนมากกว่า
อ๋
โอ
ไวน์ขาวด้วยซ้ำไปนะครับ
อ
้
คือแอลกอฮอล์ทุกชนิด
แอลกอฮอล์ทุกชนิด
โดยเฉพาะยิ่งขีดเส้นใต้ไปที่ไวน์แดงโอ
ไวน์แดงนะครับ
ไวน์แดงนี่โอ
มีส่วนนะ
้
้
เพราะว่าการทานไวน์นะครับการทานแอลกอฮอล์
อืม ฮะ
และการทานอาหารซึ่งปริมาณอาหารซึ่งปริมาณเยอะทานที
ฮะ
ครับ
เยอะๆนะครับโดยเฉพาะอย่างยิ่งมีปริมาณไขมันในอาหารสูงเนี่ย
สูง
นะครับมันจะทำให้กระเพาะอาหารเนี่ยการบีบตัวกระเพาะอาหารเนี่ยช้าลง
ครับครับ
อาหารก็ค้างอยู่ในกระเพาะนานขึ้น
ครับ
พอนานขึ้นมันโอกาสที่มันจะขย้อนมันก็มีมากขึ้น
อ่
นะครับ
อ๋อนี่ผมเพิ่งรู้นะเป็นความรู้ใหม่เลยนะเนี่ย
าไวน์
โดยเฉพาะอย่างยิ่งคนที่ทานอาหาร มื้อเย็นเนี่ยนะครับ
ฮะ
มื้อมื้อกลางคืนเนี่ยนะครับทานทานดึกนะครับทานเสร็จแล้วไม่ไปนอน
ครับ นอนเลย
นอนเลยเนี่ยโอกาสที่จะเกิดกรดไหลย้อนเนี่ยสูงมากนะครับ
สูงมากโอ้
ความเครียดนะครับความเครียดทุกอย่างนะครับความเครียดมันทำให้ร่างกายเราเนี่ยทำงานผิดปกติ
อืมเรื่องเครียดอ่า
นะครับ การที่ไม่ได้ออกกำลังกายนะครับ
โอ้ออกกำลังกายอีก
ออกกำลังกายน้อยนะครับการมีเพศสัมพันธ์บ่อยๆก็อาจจะเป็นส่วนหนึ่งได้
โอ้ยตาย
โอ้โ
นะครับ
เดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยวไอ้หมอไอ้ไอ้เพศสัมพันธ์บ่อยนี่มันเกี่ยวอะไรฮะ
ห
การออกกำลังกายซึ่งทำให้เพิ่มแรงดันในกระเพาะ
ครับ
ครับ
ผนังหน้าท้องมากขึ้นเนี่ยโอกาสที่มันจะทำให้มีกรดไหลย้อนก็อาจจะมากขึ้นได้นะมีการเกร็งหน้าท้องมาก
คือมันเกร็งเกร็งหน้าท้องเหรอฮะ โอ้นี่ปัจจัยเสี่ยงเนี่ยนะ
สูงเลยนะ
โอ้
ปัจจัยที่ทำให้เป็นโรคกรดไหลย้อนได้นั้นมีมากมายเลยทีเดียวครับยกตัวอย่างเช่น ความอ้วน การรัดหน้าท้องแน่นๆ การดื่มเครื่องดื่มแอลกอฮอล์โดยเฉพาะไวน์แดง การทานอาหารที่มีไขมันสูง ความเครียด ขาดการออกกำลังกาย ทานอาหารที่เป็นกรดหรือมีแก๊สบ่อยๆ ทานอาหารแล้วนอนเลยทันที หรือการมีเพศสัมพันธ์บ่อยๆ และการใช้ยาเพิ่มสมรรถภาพทางเพศเป็นต้นครับ
คนที่เป็นโรคกรดไหลย้อนเนี่ยเวลากรดไหลย้อนเข้ามาอาการมันจะเป็นยังไงฮะคุณหมอฮะ
การ อาการนะครับก็ส่วนใหญ่ก็คือเวลามีน้ำเนี่ยนะครับน้ำเปรี้ยวๆหรือน้ำขมๆเนี่ยขย้อนขึ้น
มีไหม
ถึงปากเราแล้ว
มานะครับนะ
มีไหม
ถึงปากเราแล้ว
ขึ้นมาอาจจะขึ้นมาถึงคอนะครับแล้วก็อาจจะไม่ถึงขนาดอาเจียนออกไปแต่เรากลืนลงไปได้อันนั้นก็เป็น เป็น
เป็นสาเหตุหนึ่ง
เป็นเป็นอันหนึ่งนะครับเป็นเป็นอาการเป็นเป็นอาการ
แต่มีคุณหมอที่แบบว่าบางทีบางทีแบบนอนพอนอนลงปั๊บแล้วก็แบบเอ๊ะไม่มันแสบตรงนี้
อ่า อ่า
แสบ
อาการแสบร้อนอ่าอันนั้นก็คืออีกอาการหนึ่งคืออาการแสบร้อนหน้าอกนะครับแสบร้อนจากข้างจากข้างล่างเนี่ยไล่ไล่ขึ้นมาอย่างที่คุณกิ๊กเป็นเนี่ยนะครับ
นั่นใกล้เคียง อ่า แสบร้อน โดนน้ำ
แสบปวดแสบร้อน
คือไม่จำเป็นต้องนอนนะครับคือมีอาการว่าแสบร้อนขึ้นมาจากยอดอกเนี่ยไล่ไล่ขึ้นมาถึงคออาจจะมาขึ้นมาถึงคอได้นะครับอันนั้นก็เป็นอาการหนึ่ง
อ๋อ
ถี่แค่ไหนถึงจะเรียกว่าเป็นโรคแล้วอย่างนี้
ความถี่เนี่ยมันไม่ไม่สำคัญเท่ากับอาการมีอาการจนกระทั่งมัน มีผลต่อคุณภาพชีวิตของเรา
โอ
นะครับนะ
้
คุณหมอเราต้องถึงขั้นผ่าตัดเลยไหมถ้าเราเป็นเรารำคาญแล้ว
การการรักษาโรคกรดไหลย้อนส่วนใหญ่เราให้ยาเพื่อจะลดกรดนะครับ
อ๋อครับ
เป็นเป็นละเป็นเป็นหลักนะครับ
ครับค่านั้นแหละ
ครับคุณหมอครับมีไหมฮะเกณฑ์อายุไหนควรจะเอ่อจะเป็นมากที่สุดหรือหรือตอนบั้นปลายชีวิตหรือยังไงฮะคุณหมอ
นะ กรดไหลย้อนนี่เป็นได้ตั้งแต่เด็กเลยนะครับตั้งแต่เด็กแรกเกิดเลยนะครับ
บั้นปลายชีวิต ครับโอ้นะฮะ
อ๋อเหรอฮะ
แรกเกิดเกิดคือปกติเนี่ยหูรูดจะทำงานปกติ
ครับ
จะแข็งแรงเหมือนคนธรรมดาประมาณสองเดือนหลังคลอดนะครับหลังจากสองเดือน้ไปแล้วถือว่าสภาวะหูรูดเนี่ยมันจะปกติ
โอ ครับ
นะครับ
เรามีวิธีการตรวจไงไหมฮะคุณหมอฮะ
จะมีวิธีการตรวจ step แรกก็คือว่าการวัด ดูว่าการทำงานของหลอดอาหารเนี่ยเป็นยังไงนะครับการบีบตัวหลอดอาหารเป็นยังไง
ฮะ
ครับ
นะครับความดันหูรูดเป็นยังไง
ครับ
นะครับหูรูดมันหย่อนยานไหมนะครับการเปิดปิดของหูรูดผิดปกติหรือเปล่านะครับ
ครับ
แล้วก็ทำโดยการใช้สายเนี่ยนะครับสายยางผ่านทางจมูกลงไปในคอแล้วก็ลงไปในหลอดอาหารนะครับลงไปถึงกระเพาะอาหาร
ครับ ครับครับ
มันก็จะโชว์ขึ้นมาในเป็นกราฟขึ้นมาในคอมพิวเตอร์ให้เราเห็นไหม
ทราบได้เลยใช่ไหมคุณหมออ่า
ทราบได้เลยตำแหน่งหูรูดอยู่ตรงไหน
อ
ครับ
นะครับ
ืม
โดยปกติเนี่ยหูรูดเนี่ยควรควรจะต้องอยู่ใน อยู่ในช่องท้องนะครับใต้กระบังลมนะครับแล้วเกิดถ้าเกิดกระเพาะหูรูดเนี่ยมันเลื่อนขึ้นไปในช่องอก
อืม ครับ
นะครับโอกาสเกิด กรดไหลย้อนมันก็ มากขึ้น
มากกว่า อ๋
อื
นะครับนะครับ
อ
ม
นะ
แล้วมีตรวจเครื่องอื่นอีกไหมฮะคุณหมอฮะ
มีครับก็หลังจากนั้นเนี่ยเราก็จะรู้ว่าตำแหน่งของหูรูดคุณคุณกิ๊กอยู่ตรงไหนใช่ไหมครับแล้วเราก็จะใส่สายอันหนึ่งเข้าไป
อยู่ไหน ครับ อีกสายหนึ่งฮะ
เอาสายเก่าเดิมออกสายเก่าออกก่อนนะครับ
เอาสายเก่าออก ไอ้สามอันนะฮะ
ใส่เข้าไปแทนนะครับ
ครับ
อ๋อ
แล้วก็ ใส่ไว้ในหลอดอาหารนะครับ
ครับ
แล้วก็มาต่อ
เข้าทางเข้าทางจมูกเหมือนเดิม
เข้าทางจมูกเหมือนเดิมนะครับแล้วก็จะมีสายต่อออกมานะครับแล้วก็มาต่อกับเครื่องเครื่องซึ่งติดอยู่ข้างตัวนะครับเป็นตัว
ครับเข้าไปข้างในเหมือน ฮะ
record ตัวบันทึกไว้นะ
เดี๋ยวขอคุณหมอเนี่ยเดี๋ยวเดี๋ยวไปดูไอ้เครื่องนี้กันแต่ตอนนี้คุณหมอผมผมขอลองไปตรวจไอ้ไอ้ไอ้เจ้าท่อนี้เข้าไป
อ่าเดี๋ยวผมจะทำให้ฮะ
อ๋อเหรอฮะ
โอ้โหดี
ผมจะมีครับ
โอ้โ
เลย
นะ
ก็ยังชั่ว
ห
นะครับนะครับ
เลยอย่างนี้จะได้รู้สักทีไง
ไปเลยไหมครับคุณหมอครับ
ไปครับ
พักกันสักครู่ครับท่านผู้ชม ช่วงหน้ากลับมาชมการตรวจโรคกรดไหลย้อนของคุณหมอกันนะครับ ว่าเขาทำกันอย่างไร สักครู่ครับ สนับสนุนโดยดีเซลนวัตกรรมใหม่ พี ที ที บี ไฟว์ Plus ดีต่อรถดีต่อโลก เมื่อมีอาการแน่นท้องท้องเฟ้ออีโนช่วยลดกรดเกินในกระเพาะอาหารอีโนคลายกรดลดแน่นเฟ้อ น้ำดื่มสะอาดน้ำดื่มตราสิงห์ เครื่องวัดความดันโลหิตอัตโนมัติออมรอน A Good Sense of Health
ตะลุยโรงหมอ
หลังจากคุยกับคุณหมอเรียบร้อยแล้ว คุณซูโม่กิ๊กของเราก็จะขอลองตรวจกันละครับ แต่ก่อนอื่นต้องทำการเปลี่ยนชุดกันก่อนครับ
เริ่มต้นเป็นไงบ้างครับคุณหมอครับ
ครับเดี๋ยวอธิบายนิดนึงนะครับวิธีการทำนะครับก็เราจะใส่สายเนี่ยนะครับผ่านทางจมูกก่อนที่จะใส่ก็จะใส่
ครับ
ยาชาซึ่งเป็นเจลลี่เนี่ยนะครับเข้าไปทางจมูกก่อนนะครับ
ครับ อื
อ๋อ
ม
นะครับ
ครับ
มันจะชาไปถึงไหนครับคุณหมอครับ
ชาชาเฉพาะช่วงจมูกเนี่ยนะครับ
อ๋อแค่นั้นเองเหรอ
อ๋อ
อ่าช่วงแค่นี้นะครับ
ฮะอ๋อครับ
แล้วลงไปในลำ
แล้วก็จะลงแล้วก็จะลงไปในคอนะจากนั้นจะลงไปในหลอดอาหาร
หลอดหลอดอาหารเนี่ยนะฮะ
คุณติ๊กจะต้องช่วยช่วยหมอกลืนสายลงไปนะครับ
อ๋อครับ
กลืนด้วยฮะช่วยกลืนด้วยช่วยกลืนด้วยนะกลืน
นะช่วยกลืนช่วยกลืนสายลงไปนะครับ
ได้ครับได้ครับ
ด้วยนะ
นะครับแล้วสายจะลงไปในหลอดอาหารได้ลงไป
อ่า
ครับ
ในกระเพาะอาหารนะครับนะครับ
อ๋อครับครับครับ
อืมได้ได้ครับได้
นะครับแล้วเราจะให้น้ำคุณติ๊กทานนะครับเพื่อที่เราจะดูว่าระหว่างที่คุณคุณติ๊กเนี่ยดื่มน้ำเนี่ยคุณกิ๊กนะฮะ
คุณกิ๊กนะคุณกิ๊กฮะ
ดื่มน้ำเนี่ยนะครับ
ครับ
แล้วก็ดูซิว่าการบีบตัวของหลอดอาหารเป็นยังไง
อ๋อครับครับ
นะครับนะเดี๋ยวเริ่มต้นเลยนะครับเดี๋ยวนะครับเดี๋ยวผมจะใส่ดู
ครับ
เมื่อทุกอย่างพร้อมแล้วก็จะเริ่มทำการตรวจกันละครับ ซึ่งก่อนอื่น คุณหมอต้องทำการฉีดยาชาที่เป็นเจลลี่เข้าไปทางจมูกของคุณกิ๊กซะก่อน จากนั้นก็ค่อยๆสอดสายยางเข้าไปทางจมูก ซึ่งคุณกิ๊กก็ต้องทำการช่วยกลืนสายยางนี้ด้วยครับ
นิดนึงนะครับนิดนึงนะครับเจ็บนิดนึงนะครับจะนิดนึงจะผ่านตรงนี้ไปจ้ะ โอเคครับโอเคนะครับช่วยก้มหน้านะครับตอนนี้ให้ขอก้มหน้านะครับเอาคางชิดอกเลยนะครับ คางชิดอกเลยนะครับอย่างนั้นนะครับดีครับตอนนี้ช่วยช่วยกลืนหน่อยนะครับ นะครับช่วยกลืนสายลงไปนะครับช่วยกลืนไปเรื่อยๆนะครับก้มอีกนิดนึงครับเดี๋ยวจะจะไม่สำลักนะครับ อ่าดีมากครับดีมากครับ นอนเลยนะครับตอนนี้นอนเลยนะครับ
ค่อยๆนอนฮะนอน
ค่อยๆนอนนะครับ นะครับ
อืมอืม
จะรู้สึกแปลกๆหน่อยนะครับ
เข้าไปประมาณเท่าไหร่นะครับคุณหมอฮะ
เข้าไปประมาณหกสิบห้าเซนฮะ
หกสิบห้าเซนติเมตรนะครับก็พยายามประมาณสองไม้บรรทัดสองไม้บรรทัด
อ่าฮะ
เข้าเรียบร้อยแล้วนะครับ ตอนนี้
ดูบนจอนะครับ
ครับดูบนจอครับคุณหมอครับกราฟขึ้นมาแล้วครับ
นะครับ นะครับขึ้นมาแล้ว
ท่านผู้ชมครับมีกราฟขึ้นมาแล้วนะครับ
หลังจากนั้นคุณหมอก็จะค่อยๆดึงสายยางออกมาเรื่อยๆ เพื่อหาตำแหน่งของหูรูดกระเพาะอาหารว่าอยู่ถูกที่หรือไม่นั่นเองครับ
เห็นไหมครับว่ากราฟมันลงมานะครับกราฟลงมาแสดงว่า
แสดงว่าอะไรครับ
หูรูดของคุณกิ๊กเนี่ยอยู่ที่อยู่ในช่วงอกนะครับโดยปกติมันควรจะอยู่ในช่องท้อง
ครับ อ๋อนี่คุณกิ๊กอยู่ช่วงอก
นะครับ เดี๋ยวจะให้ดื่มน้ำ
ดื่มน้ำ
เพื่อที่จะดูว่าการบีบเวลาที่เวลาดื่มคุณกิ๊กดื่มน้ำเนี่ย
ครับ
การบีบตัวหลอดอาหารเป็นยังไงนะครับและหูรูดทำงานเป็นยังไง
ครับ ครับ
นะครับ
คราวนี้คุณกิ๊กจะต้องทำการดื่มน้ำครั้งละ ห้าซีซี เพื่อที่คุณหมอจะดูว่าในขณะที่ทำการกลืนนั้นการบีบตัวของหลอดอาหารและการทำงานของหูรูดเป็นปกติดีหรือไม่ และเพื่อผลการตรวจที่แม่นยำประกอบกับที่ต้องดูหลายจุดด้วยกัน คุณกิ๊กเลยต้องทำการกลืนน้ำแบบนี้ถึง สิบห้า ครั้งเลยทีเดียวครับ
นะครับเดี๋ยวนะครับจะเอาสายออกนะครับ
จะเอา
คุณนะครับจะสายออกนะฮะเสร็จแล้วครับอันนี้เสร็จแล้วนะครับ
สายออกแล้วครับ เสร็จแล้วอ่าเรียบร้อยแล้ว นี่ดึงง่ายเลยนะครับจริงๆแล้วท่านผู้ชมทางบ้านที่ยังไม่เห็นตั้งแต่ทีแรกเนี่ยอันนี้คือใส่ยาชาไว้นะครับนี่ฮะใส่ยาชาไว้เรียบร้อยแล้ว
เจ็บไหมครับ
ไม่เจ็บครับหมอแต่ว่า
ไม่เจ็บนะครับ
ชามันมันมันกึกกักกึกกักไหม
ช่วงที่แบบเข้าตอนแรกก็อาจจะแบบรู้สึกว่าเอ๊ะมันไปถึงไหนแล้วอะไรเงี้ย
ตอนแรก มันไปถึงไหนแล้วฮะ
ก็ตรงแถวคอคอเนี่ยที่แบบว่ามันเราจะรู้สึกได้เยอะแต่พอเลยคอไปแล้วไม่รู้สึกอะไรแล้วผมคุณหมอวิเคราะห์ไหมอย่างของผมนี่คือตัว
ถ้าตรงคอ อ่า ไม่เสร็จครับ ความดันความดันหูรูดเนี่ยอยู่ในเกณฑ์ปกตินะครับนะการปิดเปิดของหูรูดก็ปกตินะครับ
ปกติครับ ครับครับ
การบีบตัวของหลอดอาหารก็ปกติเพียงแต่ว่าความแรงของการบีบตัวเนี่ย
บีบ
บีบค่อนข้างจะเบามีโอกาสที่จะเป็นกรดไหลย้อน
มีโอกาส
นะครับนะมีโอกาส
ครับมีโอกาส
นะครับที่จะให้ทราบมาแน่แน่ชัดว่าเป็นหรือไม่เป็นเนี่ยก็จะต้องมีใส่สายอันหนึ่งซึ่งเล็กๆแบบนี้นะครับสายเส้นเล็กๆนะครับผ่านทางจมูกนะครับลงไปอยู่ในหลอดอาหารนะครับ
ครับ ครับ
อืม
ทิ้งเอาไว้ ยี่สิบสี่ ชั่วโมง โดยที่สายนี้จะต่อเครื่องกับคอมพิวเตอร์เล็ก
หย่อนส่วนไหนลงไปฮะคุณหมอฮะ
จะเล็กจะเล็กกว่า
ๆนะหย่อนสายนี้หย่อนส่วนนี้ลงไป
หย่อนส่วนนี้ลงไป
นะครับ
อ๋อแล้วแล้วเราเรา
นะครับ แล้วสายนี้ก็จะติดอยู่กับเครื่อง
กับเครื่องนี้
เรื่องนี้
นะการทานอาหารนี่ปกตินะครับ
อ๋อเหรอฮะ
จะผิดปกติเมื่อคนมาพบเห็นแค่นั้นเอง
แล้วเรา ใช่
ยี่ยี่สิบยี่สิบสี่ชั่วโมง
ยี่สิบสี่ชั่วโมงเพื่อที่จะเป็นตัว record ว่าตลอด ยี่สิบสี่ ชั่วโมงเนี่ยมีมีกรดขึ้นมาในหลอดอาหารบ่อยแค่ไหน
ครับ เอาเช็คกรด
นะเช็คกรดตัวนี้เป็นตัววัดกรดทีนี้อีกอันหนึ่งนะครับถ้าเผื่อเราไม่อยากจะเอามีสายห้อยมาเนี่ยนะครับ
อ๋อ ครับ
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 เราก็จะเป็นแคปซูลซึ่ง
โอ้โห
นะครับอันนี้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 ไม่ใช่นะฮะอันนี้ก็จะเป็นแคปซูลซึ่งเวลาเราส่องกล้องเข้าไป
วิอันนี้อันนี้ยาวอ่ะคุณหมอ ครับ
นะครับส่องกล้องเข้าไปแล้วตรงปลายนี้จะมีคลิปอยู่นะครับมีคลิปเล็กๆมี
ครับ
ครับ
ตัวรับเซ็นเซอร์เล็กๆเนี่ยเราจะคลิปเข้าไปในหลอดอาหารนะครับ
ครับ แล้ว
แล้วก็ทิ้งเอาไว้ในหลอดอาหารนะครับเอาตัวนี้ออกตัวนี้เป็นตัวนำเข้าไปนั่นเอง
โอ้
นี่คาไว้
นึกว่า
นี่คาไว้อันนี้ไม่ได้คานะอ๋อ
นึกว่า ครับ พาทั้งบล็อกไอ้นี่เลย
อ๋อ เอาไปพร้อมกับกล้องส่องไง
อ่
อ่า
ที่ที่เรา
า
ใช่ครับ
เคยเห็นใช่ไหมที่
อ่า
อ่า
เขาส่องลงไปใช่ไหมคุณหมอฮะก็เอานี้ลงไปด้วยแล้วก็ไปคลิปไว้
ใช่ครับครับ คลิปไว้คลิปอันนี้เสร็จแล้วประมาณเจ็ดวันถึงสิบวันมันจะหลุดไปเองแล้วก็จะถ่ายออกมาเอง
ครับ
นะฮะวันนี้ต้องขอขอบพระคุณนะครับคุณหมอคุณหมอสุริยะจักรภาคนะฮะ ขอบคุณครับคุณหมอ
ขอบคุณครับสวัสดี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 ครับ
ขอบคุณมากครับคุณหมอครับขอบคุณมากครับ
เดี๋ยวผมไปเปลี่ยนชุดกลับบ้านขอบคุณ
สวัสดีครับเรียนชุดได้เลยครับครับ
บาย
ครับคุณหมอ
สวัสดีครับสวัสดีครับ
ครับว่าขอบคุณมากครับ
เฮ้ยเดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยวทำอะไรทำอะไรเนี่ยทำอะไร
จดลิขสิทธิ์สิ
ลิขสิทธิ์คิดลิขสิทธิ์อะไรเดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยวอันนี้เครื่องอะไรเนี่ย เครื่องทำอะไรเหรอ
อุปกรณ์ป้องกันกรดไหลย้อนไง
เฮ้ย เหรอ
อ่า
ใช้ไงวะ
นี่ไง ก็อันนี้เข้าไปหย่อนเข้าไปไหม
หย่อนเข้าไปอ้าวแล้วไง
เมื่อข้างในเรามีกรดมันจะไหลย้อนมาอันนี้หย่อนไปป๊อกมันเข้าไปนี่แล้วท้อง
สมมติกระเพาะอยู่นี่
กระเพาะอันนี้ไปอุดรู
อ๋อไปอุดตรงรูกระเพาะนี้
อุดรู รูกระเพาะนี้
อ๋อ
แล้วมันก็ไม่ไหลย้อนขึ้นมา
ไม่ไหลย้อนอ๋อ
เวลาจะกินอะไรก็ดึง
ปุ๊บปุ๊บอ๋อ
ออกมาเห็นไหม
แล้วเกิดเราเราเรากินเข้าไปแล้วก็แล้วก็เชือกมันเข้าไปด้วยล่ะ
อย่าให้เชือกเข้าไปสิต้องให้เชือกโผล่มา
อ๋อ เหรอ
ต้องถึงก็ต้องจดลิขสิทธิ์ไง
อ๋อเหรอ
นี่เป็นพันล้านนะประเทศละพันล้านสี่สิบประเทศสี่สิบพันล้าน
โอ้โห เฮ้ย โอ้ยโอ้ย
รวยกันใหญ่แล้วกิ๊กรวยกันใหญ่แล้ว
เออสบายเลยสบายเลย
สี่สิบพันล้านเซน
ไอ้นี่แล้วนี่ทำจากอะไรไอ้นี่ทำจากอะไร
ไหน
เนี่ยไอ้นี่ทำจากอะไร
ไม่ก๊อกไง
อ๋อไม้ก๊อกที่ว่าเปิดแล้วมีน้ำไหลออกมาไอ้ก๊อก
ไม่ใช่ที่ตีไงนี่เขาจะตีไงไม่ก๊อก
ไม่ใช่
ไม้ก๊อก
ไม้ก๊อกที่ตีเนี่ย
นั่นแหละไอ้ใช่นี่แหละ
โอเค
เออ
ชอบมากเลยชอบชอบตรงไม้ก๊อกที่ตีนี่
โอ้โห เดียตีโอ้โห
โอ้โห
ก๊อกกูรู
พอแล้วครับท่านผู้ชมครับไปแล้วไปแล้ววันนี้เพื่อนบ้าไปแล้วสวัสดีครับ
จดลิขสิทธิ์จดลิขสิทธิ์
โอ้ย
ตะลุย ตะลุย ตะลุย